ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ เมื่อกลับถึงบ้านทัดภูมิก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นแจ่มจรัสกำลังหลับอยู่ที่เก้าอี้ริมระเบียง นางอุไรรัตน์รีบฉุดลูกชายเข้าไปในบ้านและกระซิบถาม เขาบอกว่าเขาท้องกับลูกน่ะ มันจริงหรือไม่จริง บอกให้แม่หายกลุ้มหน่อยสิ โอ๊ย ไม่ใช่นะแม่ เขาเผลอโวยวายเสียงดัง เบาๆ เดี๋ยวตื่นขึ้นมา แม่แค่ถามให้รู้ความจริง ถ้าลูกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาแล้วก็ แม่จะได้พูดกับเขาเต็มปากเต็มคำว่าให้เขากลับบ้านไปซะ งั้นผมจะตามพ่อเข้ามารับก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมคงจะหลบไปบ้านคุณสุชิน ไม่งั้นพ่อของคุณแจ่มจรัสจะหาว่าผมรู้เห็นเป็นใจ ให้ลูกสาวเข้ามาที่นี่ ชายหนุ่มเล่าเรื่องของแจ่มจรัสและคุณวิโรจน์ให้ผู้เป็นแม่ฟัง พ่อของลูกก็อยู่ในแวดวงนักเลงมาก่อน แม่ก็ไม่ชอบใจนัก ถึงได้ยื่นข้อเสนอว่า ถ้าพ่อรักแม่และลูกมาก ก็ต้องหันหลังให้วงการซะ มาถึงทีของลูกชายบ้าง แม่จะพูดยังไงให้ลูกเลิกเกี่ยวข้องกับวงการนักเลงอันธพาล แม่ครับ ผมไม่ได้เป็นนักเลงอันธพาลอะไรสักหน่อย อย่าพูดเลย หนูแจ่มจรัสเล่าให้แม่ฟังหมดแล้ว ว่าลูกไปสร้างวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้าง ชายหนุ่มได้แต่ถอนหายใจเฮือก แล้วพ่อล่ะครับ ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าจะออกไปธุระ แต่ไม่บอกว่าไปไหน หรือจะไปตลาดซื้อของมาทำกับข้าวเลี้ยงแขกซักก็ไม่รู้ ชายหนุ่มรีบออกมาจากบ้าน เมื่อถึงกลางซอยก็โทรศัพท์หาคุณวิโรจน์ โดยชายหนุ่มหารู้ไม่ ว่านายมุนีพ่อของเขานั้น นั่งเจรจาอยู่กับคุณวิโรจน์ และเขาก็รู้ความจริงหมดแล้ว ว่าลูกสาวทำขายหน้าอะไร เออ ลือไม่ต้องกังวล อัวจะให้คนไปส่งพ่อลือที่บ้าน และรับตัวแจ่มจรัสมาเอง ทัดภูมิโล่งอก เมื่อรู้ว่าคุณวิโรจน์กับพ่อของเขาคุยกันถูกคอ นักเลงเก่า ชายหนุ่มแค่นยิ้ม พอคนที่บ้านของคุณวิโรจน์มารับแจ่มจรัส ก็ปรากฏว่าหล่อนโวยวายไม่ยอมกลับง่ายๆและต่อรองว่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกแจ่มว่าพี่ภูมิไปทำงานที่ไหน หนูจะยอมกลับไปกับพวกนี้ หล่อนชี้หน้าพวกสมุน พ่อกับแม่รู้ความจริงแล้วนะ ว่าหนูแจ่มจรัสกับทัดภูมิน่ะไม่ได้มีอะไรกัน อย่างที่หนูเอามาอ้างกับเรา และพ่อหนูก็รู้ว่าหนูทำอะไรลงไป พ่อเขาให้อภัยทุกอย่าง และพ่อแม่เองก็จะไม่ถือโทษที่หนูมาล้อเล่นแรงๆอย่างนี้ หนูกลับไปซะเถอะ ทัดภูมิเขาทำงานที่บ้านคุณสุชิน แต่หนูไม่ควรไปกวนเขา เพราะถ้าเขาตกงานขึ้นมาหนูจะเดือดร้อนแน่ หล่อนร้องไห้กระซิกกระซิก และแอบพูดกับทั้งสองว่า พ่อเขาให้หนูแต่งงานกับคนที่หนูไม่ได้รัก หนูอยากตาย ใจเย็นๆหน้าหนู เขาไม่ได้ให้หนูแต่งงานวันนี้พรุ่งนี้สักหน่อย ยังมีเวลาอีกตั้งปีสองปี ระหว่างนี้หนูลองคิดหาหนทางเรื่องเรียนหนังสือสิ เราเอาเรื่องเรียนมาอ้าง เขาก็คงไม่บังคับเรื่องแต่งงานแน่ๆ หนูแจ่มจรัสคิดอยู่นาน ก่อนจะยอมขึ้นรถไปกับสมุนของพ่อ และให้สมุนอีกคนหนึ่ง ขับรถของหล่อนกลับบ้าน ทัดภูมิได้รับรายงานจากผู้เป็นแม่ และคำสั่งให้เขากลับบ้าน แต่เวลานี้เขากำลังมีแผนที่จะขัดขวางความรักของเจนจิราอยู่ เขาจึงไม่ยอมกลับ และไม่ได้บอกใครถึงแผนนี้ วันนี้เจนจิราตั้งใจจะลงสระว่ายน้ำ หลังจากที่ไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายมาเกือบเดือนแล้ว เพราะมัวยุ่งอยู่กับการเก็บข้าวของ คุณเจนคงต้องกลับก่อนผมสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพราะผมต้องเดินทางไปหาคุณพ่อที่ฝรั่งเศส ว่า อย่างนี้ตั๋วเครื่องบินที่เจนซื้อมาให้คุณก็ต้องยกเลิกสิ อ๋อ ซื้อตั๋วให้ผมด้วยหรือครับ ตายจริง อย่างนี้ผมรู้สึกได้ด้วยหัวใจนะครับ ว่าคุณเจนคือคนที่ผมเฝ้ารอมาตั้งเกือบยี่สิบปี คุณจะเชื่อหรือเปล่า ว่าตอนที่เด็กๆ มีซินแสทำนายว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งห่วงใยผมมาก ตลอดชีวิตผม นอกจากคุณแม่ที่ล่วงลับไป ผมจำได้ว่าผมไม่เคยรู้สึกพิเศษกับผู้หญิงคนไหนเลย เจนจิรายิ้มละมุนกับคำพูดของเขา และให้ตั๋วเครื่องบินเขาไว้ เพื่อคุณเปลี่ยนใจ อยากใช้เวลาร่วมสิบชั่วโมงในการอยู่ใกล้ชิดกัน แต่เธอก็ต้องผิดหวัง เมื่อเขาให้คนเอาช่อดอกไม้งาม พร้อมกับการ์ดอวยพรที่สนามบิน โดยไร้ร่องรอยของเขา ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเขา ว่ามันประเสริฐเพียงใดที่เขาได้รับตั๋วเครื่องบินนี้ เพราะที่เขาไม่สามารถกลับเมืองไทยพร้อมหญิงสาวได้ ก็เพราะเขาไม่มีเงินค่าตั๋วเครื่องบิน เขาคงต้องหาทางหาเงินก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง แต่พอได้ตั๋วเขาก็เลื่อนการเดินทางไปอีก สองสาม วัน เจนจิรารู้สึกหงุดหงิดใจขึ้นมาทันที เมื่อเห็นร่างสูงใหญ่ของทัดภูมิเดินผ่านมาทางสระว่ายน้ำ แม้จะแช่อยู่ในน้ำ แต่เธอก็ไม่อยากให้นายคนนี้เห็นเรือนกายของเธอ ใครจะลืมได้ลง เด็กชายทัดภูมิเคยพูดอะไรไว้บ้างเมื่อตอนเป็นเด็ก และคำพูดนี้ก็ตามเธอไปไหนต่อไหนได้ตลอดเวลา มีบางครั้งที่เธอนึกถึงหน้าเข้มๆของเขา เมื่อตอนเป็นเด็กนั้นเขาคมเข้มทีเดียว เมื่อเธอเป็นสาวรุ่น มีโอกาสพบกัน เธอจำเขาไม่ได้ นี่นาย มาทางนี้ทำไมน่ะ นายทัดภูมิ ชายหนุ่มทำเป็นมองไม่เห็นว่าใครพูดกับเขา ทำเป็นหันซ้ายแลขวาและร้องขึ้น โอ้ นางฟ้าหรือนางไม้ หรือสางที่ไหนพูดกับเรานะเนี่ย น่ากลัวจัง ต้นไม้เยอะซะด้วยสิบริเวณนี้ นี่นายทัดภูมิ ฉันพูดกับนายนะ หญิงสาวโผล่ขึ้นมาจากน้ำ และนั่งอยู่ที่บันไดลงสระ ใบหน้าบึ้งตึงเมื่อชายหนุ่มยิ้มยียวนกวนใจ มีอะไรเดินมาถึงที่นี่ เปล่า ผมมาเดินเล่น สถานที่แบบนี้ใช่ที่เดินหรอ ฉันเล่นน้ำอยู่นายควรจะไปห่างๆ บังเอิญผมได้รับคำสั่งอย่างเข้มงวด มาว่าให้ดูแลอย่างใกล้ชิด ผมก็เลยต้องตามมาดูแล ฉันไม่ใช่เด็กที่จะจมน้ำได้ง่ายๆนะ ผมหมายถึงดูแลคุณในเรื่องอื่นๆ เวลาที่คุณออกจากบ้านไปไหนกับใคร ยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษ และโดยเฉพาะกับนายบรม นี่นายอย่ามาเรียกเขาอย่างนั้นนะ เขาควรจะเป็นคุณบรมสำหรับนาย ผมไม่ค่อยยกย่องใครตามมารยาทสังคมหรอกครับ เมื่อผมจะเอ่ยยกย่องเชิดชู ผมก็จะเอ่ยด้วยความรู้สึกที่ผมมีต่อเขาจริงๆ บ้าซะจริงๆ พูดกับนายแล้วรำคาญ งั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรสิครับ ฟังผมอย่างเดียวก็ได้ เขาหย่อนกายลงบนเก้าอี้อาบแดดใกล้ๆตรงนั้น ผมจะมาถามว่า วันนี้คุณจะไปไหนหรือเปล่า ไป ตอนหลังอาหารกลางวันแล้ว ไปรับยายรี แล้วไปหาคุณบรม มีอะไรไหม ลีมาแล้วจ้า เสียงมาก่อนตัวของวันรี ทำให้คนที่อยู่สระว่ายน้ำมองหน้ากันแล้วหัวเราะให้กัน แต่สักครู่หนึ่งเจนจิราก็มองค้อนทัดภูมิ อย่ามามีอารมณ์สนุกร่วมกับฉัน เฮ้อ คุณนี่ขวางจริงๆนะ คุณหนูเจน ทำไมต้องจำกัดอารมณ์ของคนอื่นด้วย ผมจะขำเพื่อนคุณ และคุณก็ขำเพื่อนคุณพร้อมๆกันกับผม มันจะแปลกตรงไหน หรือคุณจะเก็บไว้ขำทีหลังผมสักห้านาทีดีล่ะ นี่นาย ไปไกลๆเลย ว่าแล้วเธอก็วิดน้ำสาดใส่เขาจนเปียกปอนไป พร้อมกับหัวเราะอย่างสะใจ พอเห็นเขาผมเปียกลู่มาระหน้าผาก เจนจิราก็อดมองนิ่งไม่ได้ ทั้งสองสบตากันนิ่ง หัวใจของเจนจิรานั้นเต้นโครมครามอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ว่าจะมองเพื่อนชายคนไหน เธอก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ แต่ทำไมกับนายทัดภูมิคนนี้ คราวใดที่จ้องมองตากัน เธอต้องรู้สึกว่าหัวใจเต้นระทึก และแข้งขาทำท่าจะหมดแรงเสียให้ได้ หญิงสาวเหลียวมองหาวันรีที่ส่งเสียงมาแล้ว แต่ตัวยังมาไม่ถึงเพื่อแก้เขิน ชายหนุ่มหัวเราะเข้มๆ และเดินเข้าไปบอกเธอใกล้ๆว่า ผมจะรอบัญชาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่นี่แล้ว บ้า ใครจะใช้ใครได้ตลอดเวลาล่ะ เธอสาดน้ำใส่เขาจนเต็มหน้า แล้วหัวเราะคิกๆด้วยความสนุก การหัวเราะปล่อยตัวตามสบายไม่วางท่าเป็นนางพญาของเธอ ทำให้ชายหนุ่มอดที่จะจ้องมอง ความผุดผาดสดใสตามธรรมชาตินั้นไม่ได้ เธอสวยน่ารักจริงๆ ผิวพรรณก็เนียนขาวอมชมพูอย่างคนที่ดูแลอย่างดี ส่วนทางด้านวันรีนั้น หลบที่พุ่มไม้เมื่อส่งเสียงมาแล้ว เห็นว่าเพื่อนสาวกำลังสนทนาอยู่กับทัดภูมิ และด้วยภาพที่เจนจิราสาดน้ำใส่เขา และหัวเราะชอบใจนั้น ทำให้วันรีเห็นว่ามันเป็นเรื่องของคนที่สนิทสนมกันถึงจะทำอย่างนี้ได้ ชายหนุ่มยิ้มกลิ่มสีหน้าดูมีความสุข เขาเดินผ่านพุ่มไม้ไปแล้ว วันรีจึงออกจากที่ซ่อนมาหาเพื่อนสาว ว้าย ฉันว่าจะไปหาเธอตอนบ่ายนะเนี่ยยายรี ทำไมเธอถึงมาแต่เช้าอย่างนี้ล่ะ เจนจิราทักทายเพื่อน แหม เพื่อนฉันกลับมาจากนอกแล้วอย่างนี้ ฉันก็ต้องมาเยือนด้วยความเห่อนะสิ เล่นน้ำด้วยกันไหมรี ไม่ล่ะ ฉันไม่ได้เตรียมตัวมาเล่นน้ำ แล้วมาทำไมล่ะจ๊ะ ก็มาซักฟอกเธอเรื่องบรมนะสิ เจนจิรายิ้มก่อนจะขึ้นจากสระและสวมเสื้อคลุมเดินมานั่งลงข้างๆเพื่อน อยากรู้อะไรล่ะ เธอคิดยังไงกับเขา แหม เธอนี่ถามอะไรก็ไม่รู้ ก็ถามเอาความจริงว่าเธอคิดยังไงกับเขา เธอรู้จักเขาดีพอหรือยัง ก็ ทำไมล่ะ ฉันก็พยายามที่จะรู้จักเขาด้วยการพามาที่บ้าน มาให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูให้อยู่นี่ไง แสดงว่าเธอมีใจกับเขามาก เขาเป็นผู้ชายที่ไนซ์มาก น่ารักโรแมนติก แล้วก็ดูเป็นผู้ลากมากดีจะตายไป ถูกใจคุณแม่เสียด้วย แล้วถ้าวันหนึ่งเธอรู้ว่าเขาไม่ใช่อย่างที่เธอเห็นล่ะ วันรีถามอย่างจริงจัง เอ๊ะ อะไร ทำไมเหรอ วันรีนึกถึงคำเตือนของทัดภูมิ จึงรีบกลบเกลื่อนว่า เปล่า ก็แค่อยากรู้ ที่เขาตกลงปรงใจแต่งงานกันได้เนี่ย เขาต้องรู้สึกยังไงต่อกันขนาดไหน เธอก็ลองมีความรักดูบ้างสิ แสดงว่าเธอยอมรับว่าเธอรักเขา เปล่านา ยังไม่ถึงขั้นรัก แค่พอใจเท่านั้นเอง แล้วยังไงล่ะ เธอถึงจะบอกได้ว่ามันเป็นความรัก เจนจิรานิ่งคิดอยู่นานก่อนจะบอก ไม่รู้สิ ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายปี ฉันมีความรู้สึกเหมือนมีเงาของใครคนหนึ่งอยู่ในใจ ที่คอยก่อกวนไม่ให้ฉันรู้สึกพิเศษกับใครได้ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน วันรีอยากถามว่าเงาของผู้ชายคนนั้นคือเงาของทัดภูมิหรือเปล่า เพราะเธอรู้จักเจนจิรามาตั้งแต่เป็นเพื่อนสนิทกันแล้ว ว่าในวัยเด็กนั้น เขาเคยพูดกับเธอว่าอย่างไร แต่เมื่อถามไปแล้ว วันรีก็ไม่อยากได้คำตอบ เพราะมันเท่ากับเป็นการทำร้ายจิตใจเธออย่างแรงเช่นกัน วันรีประทับใจเขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กมัธยมปลายด้วยซ้ำ หลายปีที่พยายามมองหาเขาตามที่ต่างๆ แต่กลับมาพบว่าเขามาเป็นคนขับรถที่บ้านเพื่อนสนิทของเธอ นี่เองที่เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เธอมาหาเจนจิรา มาเพื่อจะได้พบทัดภูมิ ทัดภูมิขับรถพาเจนจิราไปพบบรมที่โรงแรมเดิม ที่เขาอ้างว่าเขาพักที่ห้องสูทที่นี่ เพราะสนั่นผู้เป็นพ่อบอกให้มารอที่นี่ อีกไม่กี่วันก็จะเดินทางกลับมาถึงเมืองไทย ก็อย่างที่ผมเคยบอกคุณเจนนั่นแหละครับ ว่าครอบครัวของเรายังมีปัญหาเรื่องมรดกพินัยกรรม ที่ยังไม่ลงตัว เราก็เลยเข้าบ้านใหญ่ไม่ได้ บ้านใหญ่ของคุณอยู่ที่ไหนคะ คุณบรม วันรีถามอย่างสงสัย ยิ่งทำให้บรมไม่พอใจ แต่ก็กลบเกลื่อนว่า อย่าให้ผมพูดถึงเลยครับ ผมว่าผมควรจะสร้างฐานะครอบครัวใหม่ที่บ้านหลังใหม่ เพื่อที่จะเป็นบ้านของเรา เขามองสบตาเจนจิราด้วยแววตาหวานฉ่ำ ไม่สนใจด้วยว่าทัดภูมิและวันรีมองเขาเช่นไร ความจริงทัดภูมินั้นควรจะนั่งรออยู่ที่รถหรือล็อบบี้หน้าห้องอาหาร แต่เพราะเขาต้องการติดตามดูพฤติกรรมของบรม เขาจึงทำเป็นไม่สนใจเมื่อบรมบ่นว่า ทำไมเราให้คนขับรถมาร่วมโต๊ะอาหารด้วยล่ะครับ วันรีเป็นคนแก้ต่างให้ คนดีจริงนะคะคุณบรม เขาจะไม่แบ่งชนชั้นกับใครหรอกค่ะ คุณพ่อคุณแม่รีเองบอกกับลูกๆเสมอ ว่าอย่าดูแคลนคนอื่น ทุกคนเป็นคนเหมือนกัน อีกอย่างทัดภูมิก็เป็นเพื่อนกับพวกเรามาตั้งแต่เด็ก งั้นหรือครับ เขาก็เหมาะจะเป็นเพื่อนกับคุณรีดีนะครับ ค่ะ คนบางคนนะคะ คิดว่าตนเองดีวิเศษกว่าคนอื่น แต่ภายในจิตใจนั้นเลวยิ่งกว่าอะไร แต่พยายามเก็บซ่อนไว้ แต่สักวันมันก็จะคลายออกมาเองนั่นแหละ คุณรีว่าใคร เปล่านี่คะ รีก็พูดตามเรื่องตามราว ถ้าคุณบรมไม่ใช่แบบนั้นก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรนี่คะ จริงไหมหนูเจน ตอนท้ายวันรีหันไปหาเพื่อนสาวแล้วยิ้มหยันใส่หน้าบรม แน่นอนทำให้บรมไม่พอใจ แต่ก็เก็บซ่อนเอาไว้ หลังอาหารบรมชวนเจนจิราย้ายไปห้องฟังเพลงและเต้นรำ วันรีแกล้งแซวว่า เอ้า แล้วรีจะเต้นรำกับใครล่ะคะ ก็ทัดภูมิไงล่ะ เวลานี้ถือว่าเขาเป็นเพื่อนละกัน เจนจิราทำเสียงสะบัด ทั้งทัดภูมิและวันรีทำหน้างงในวาจาของเจนจิรา แต่ทั้งสองก็เข้าไปฟังเพลง และต้องเลี่ยนหูกับคำหวานที่บรมพยายามป้อนให้เจนจิรา ด้วยสายตาของผู้ชายด้วยกัน พอจะดูออกว่าหากไม่มีเขาและวันรีอยู่ด้วย นายบรมคนนี้น่าจะเป็นนักฉวยโอกาส ที่ซ่อนตัวอยู่ในคราบของสุภาพบุรุษหนุ่มรูปงาม ทัดภูมิจึงแกล้งชวนวันรีออกไปเต้นรำ และเขาก็บอกกับเธอว่า ผมว่าในนั่นมันคงอยากหาโอกาสอยู่ตามลำพังกับคุณหนูเจน เอ้า แล้วเราให้โอกาสเขาทำไมล่ะภูมิ จะได้รู้ว่านายบรมจะพาคุณหนูไปถึงไหนนะสิครับ อุ๊ย เขาจับมือยายหนูเจนขึ้นมาจุมพิตด้วยล่ะภูมิ ว้าว โรแมนติกจัง น่าเสียดายนะครับ ที่ผมทำอย่างนั้นกับคุณรีไม่ได้ ทำไมล่ะภูมิ เธอทำเสียงอ่อยๆ ชายหนุ่มมองแววตาของวันรีที่มองเขา เขาคิดว่าคงปล่อยให้เธอคิดอะไรไปไกลกว่านี้ไม่ได้แน่ๆ เพราะคุณรีคือเพื่อนที่ดี ที่ผมจดจำไว้ในใจมาตลอดเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะสิครับ ผมจะทำให้เพื่อนเสียใจได้ยังไง คำหวานใช้พูดกับคนรัก วงแขนแข็งแรงเอาไว้กอดคนรัก ส่วนเพื่อนแตะกันนิดเดียวก็รู้ ว่าฉันและเธอเป็นเพื่อนกัน อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับคุณรี คำพูดของเขาสะเทือนใจวันรีมาอยู่ไม่น้อย แต่เขาก็ต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลม เมื่อเห็นเธออึ้งไป เขาจึงพูดเรื่องของบรม